ในส่วนของวัคซีนบาดทะยักค่ะ จริงๆแล้วถ้าหากว่าเป็นการฝากครรภ์แบบตามมาตรฐานเลยนะคะ คือ คือต้องบอกก่อนว่าตัวบาดทะยักอ่ะมันมีประวัติศาสตร์ มันเป็นเรื่องราวนะคะ ที่มาจากสืบเนื่องจากอดีตก็แล้วกันนะคะ คือจริงๆแล้วค่ะในส่วนของวัคซีนบาดทะยักนะ วัคซีนบาดทะยักนะคะ ตัวนี้ค่ะมันเป็นวัคซีนที่เราเรียกว่าในสาธารณสุขไทยอะค่ะ มีการรณรงค์กันให้มีการฉีด ทีนี้ค่ะ เนื่องจากว่าวัคซีนมันก็ไม่ได้มีมานาน อ่าจริงๆคำว่ามีมานานไหมเนี่ยมันก็มีมาหลายสิบปีแล้วล่ะ แต่ว่าคำแนะนำในครั้งแรกที่วัคซีนเริ่มมีฉีดในประเทศไทยเนี่ยเขาแนะนำให้ฉีดสามครั้ง คือต้องบอกก่อนว่าคำแนะนำครั้งแรกที่วัคซีนเข้ามาในประเทศไทยหมายความว่าตอนนั้นในเมืองไทยยังไม่มีใครเคยได้รับวัคซีนเลยอ่ะเขาแนะนำให้ฉีดสามครั้งก็คือฉีดครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยห่างกันประมาณหนึ่งเดือน โดยที่เข็มที่สามเนี่ยจะต้องฉีดอีกทีคือหลังจากเข็มเข็มเนี้ยหกเดือนนะคะ อันนี้คือการฉีดเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันในคนที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนเลยนะคะ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าวัคซีนเนี่ยมันก็มีในเมืองไทยมาหลายสิบปีละ เพราะฉะนั้นนะคะในคนรุ่นใหม่ๆ เอาเป็นว่าพวกเราอ่ะที่ยังมีชีวิตอยู่ เอาเป็นว่าคุณแม่ที่ยังอายุไม่ถึงห้าสิบปีแล้วกัน ซึ่งหมอเชื่อว่าตอนนี้คนที่กำลังตั้งครรภ์ณปัจจุบันเนี้ยไม่มีใครอายุมากกว่าห้าสิบปีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คนที่ณปัจจุบันนี้นะคะ อายุยังไม่ถึงห้าสิบปี ในช่วงชีวิตเราอ่ะเคยได้รับวัคซีนมาแล้ว ก็คือได้รับตั้งแต่ตอนแรกเกิดนั่นแหละค่ะ เด็กที่เกิดในปัจจุบันนี้ทุกคนนะคะ จะได้รับวัคซีนบาดทะยักตัวนี้อยู่แล้วค่ะ ซึ่งเขาก็จะได้รับการฉีดนะคะ ในช่วงเอ่อเดี๋ยวนะสองเดือน สี่เดือน หกเดือน อันนี้มันเป็นวัคซีนมาตรฐาน คือบาดทะยักมันกลายเป็นวัคซีนมาตรฐานในเมืองไทยไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ในคนที่อายุ ยี่สิบ สามสิบ ปี หรือ สี่สิบ ปี แน่นอนว่าเรามีภูมิคุ้มกันบาดทะยักอยู่แล้ว เพราะว่าเราเคยได้รับวัคซีนนะคะ ทีนี้ค่ะคำแนะนำในเรื่องของการได้รับวัคซีนบาดทะยักก็คือว่าถ้าสมมติว่าบังเอิญนะคะ ในช่วงชีวิต สิบ ปี เราไม่ได้รับการกระตุ้นวัคซีนเลย การฉีดบาดทะยักอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาก็ยังแนะนำให้ฉีดสามครั้ง ก็คือให้ทำเสมือนกับว่าเราไม่มีภูมิ คือความรู้ทางด้านสาธารณสุขเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาเชื่อว่าหลังจากที่เราฉีดวัคซีนบาดทะยักครบสามเข็ม แล้วผ่านสิบปีไปปุ๊บ ภูมิคุ้มกันอ่ะมันจะหายไปจากร่างกาย เพราะฉะนั้นการฉีดใหม่เลยต้องฉีดสามเข็ม แต่ค่ะความรู้ปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งเขาก็มีการศึกษาอย่างต่อเนื่องมาเนี่ย เขาพบว่าคนที่เคยได้รับวัคซีนบาดทะยักครบสามเข็ม ถ้าหากว่าเกินสิบปีไปแล้วเนี่ย การได้รับวัคซีนเพียงหนึ่งเข็ม ก็สามารถที่จะกระตุ้นภูมิได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ในปัจจุบันนะคะ สำหรับคนที่ยังอยู่ในวัยทำงานทั้งหลายเนี่ย การฉีดวัคซีนบาดทะยักให้ครบสามเข็มเนี่ย มันก็เลยไม่ได้มีความจำเป็น คือรับหนึ่งเข็มก็ได้ หรือรับไปสองเข็มก็ไม่มีปัญหา คือก็รับเกินวัคซีนเนี่ยรับเกินตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าปัญหามันก็คือแค่ปวดเนี่ยแหละค่ะ กับถ้าบังเอิญว่าที่ที่เราไปฉีดวัคซีนเนี่ยมันเป็นวัคซีนที่เราต้องเสียตังค์เอง เราก็คือก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเท่านั้นเอง แต่ว่าในแง่ของการเกิดภูมิคุ้มกันเนี่ยจะจะจะรับหนึ่งเข็มสองเข็มหรือสามเข็มมันมีค่าไม่ได้แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าเราถือว่ามันเป็นการกระตุ้นอยู่แล้ว สามารถที่จะฉีดแค่เข็มเดียวแล้วเกิดภูมิแล้วก็ต่อเนื่องไปเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ค่ะ เวลาที่เขานับว่าเป็นเข็มกระตุ้นเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาก็จะเอาแค่ประมาณห้าปี ก็หมายความว่าถ้าสมมติว่า เข็มสุดท้ายกับปัจจุบันมันเกินห้าปี แล้วก็แนะนำว่าให้กระตุ้นเลย เพื่อให้ภูมิมันจะได้ขึ้นต่อเนื่อง แต่ถ้าหากสมมติว่ามันยังไม่เกิดไม่ถึงห้าปีเนี่ย ถามว่าการกระตุ้นจำเป็นไหม คือเขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องกระตุ้นก็ได้ คือรอให้มันครบห้าปีก่อนค่อยไปกระตุ้น แต่ทีนี้ค่ะ คนปกติทั่วไปอ่ะ ถ้าไม่ได้ท้องอ่ะ ถามว่าอยู่ดีๆเราจะไปโรงพยาบาลเพื่อฉีดวัคซีนไหม คือมันเป็นไปได้ยากมาก เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ก็เลยเป็นกลุ่มนะคะ ที่โชคดีก็แล้วกันนะคะ ที่ได้รับการฉีดวัคซีนบาดทะยักเนี่ยโดยอัตโนมัติ เพราะว่ามันอยู่ในแผนของการฝากครรภ์อยู่แล้วว่าจะต้องมีการได้รับวัคซีนนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ วัคซีนตัวที่ใช้เนี่ยก็หาวัคซีนบาดทะยักเดี่ยวๆก็ไม่ค่อยมีอยู่ละ เพราะว่าวัคซีนที่ใช้ส่วนใหญ่มันจะเริ่มเป็นวัคซีนรวมนะคะ ก็คือขั้นต่ำเลยที่มีใช้กันทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นตามสถานบริการของรัฐก็ตามนะคะ ก็จะเป็นวัคซีนรวมที่มีบาดทะยักแล้วก็คอตีบร่วมด้วย เพราะฉะนั้นพอเราได้รับการฉีดวัคซีนปุ๊บ มันก็เลยเหมือนเราได้รับการกระตุ้นวัคซีนสองตัวนี้ โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ซึ่งนะคะวัคซีนตัวนี้สามารถที่จะฉีดได้ตั้งแต่ไตรมาสแรก หรือไตรมาสสอง หรือไตรมาสสามก็ได้ ขอเพียงได้รับหนึ่งครั้งในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์ก็สามารถที่จะบูสต์ให้เกิดภูมิในคุณแม่ได้เลยนะคะ แต่ทีนี้ค่ะมันจะมีวัคซีนอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันเพิ่งจะเรียกว่ามีการแนะนำให้ฉีดเพิ่มเติมในคนท้องนะคะ ก็คือวัคซีนตัวที่เกี่ยวกับไอกรนหรือ pertussis นะคะ มันจะเป็นตัววัคซีนไอกรน ซึ่งตัวนี้มันเริ่มขึ้นเกิดจากการที่ว่าในช่วงก่อนหน้านี้ประมาณสักสิบปีได้มั้ง ห้าถึงสิบ ปีเนี่ย มันมีการระบาดของไอกรนขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วบังเอิญว่าเขามีการตรวจแล้วพบว่าคนที่เคยได้รับ วัคซีนไอกรนในอดีตน่ะ ภูมิมันอยู่ไม่ถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นค่ะเขาก็เลยแนะนำว่าควรที่จะมีการฉีดวัคซีนไอกรนให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ จริงๆคือทุกคนควรฉีดนะเอาจริงๆคืออย่างคนแก่คนสูงอายุหรือคนที่มีโรคประจำตัวเป็นต้นนะคะอย่างเช่นเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นโรคเรื้อรังอะค่ะ คือคนกลุ่มที่มีปัญหาในเรื่องของภูมิคุ้มกันน่ะควรที่จะได้รับวัคซีนตัวนี้เพราะว่าตัวไอกรนเนี่ยถ้าตัวโรคของมันจริงๆก็คือเรื่องของการไอต่อเนื่องกันร้อยวันน่ะมันจะเป็นชื่อที่เราคุ้นว่าไอสามเดือนแล้วหายเองจริงๆโรคมันมีแค่นี้คือมันทำให้ไอไอต่อเนื่องคือให้เรารำคาญแล้วก็กินยาไม่ค่อยหายแต่มันต้องรอเวลานะคะแต่ว่าถ้าหากว่าคนที่เหมือนมีโรคประจำตัวเนี่ยบางครั้งการไอเรื้อรังของเขาอ่ะมันอาจจะไปทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่นตามมานะคะแต่ตัวโรคเองมันทำให้แค่ไอนะคะแล้วก็มีอุบัติการณ์ก็คือว่าในกรณีที่เป็นเด็กแรกเกิดแล้วบังเอิญเป็นไอกรนน่ะการเกิดไอกรนในเด็กแรกเกิดน่ะมันอันตรายมากเพราะว่ามันสามารถทำให้เด็กถึงขั้นเสียชีวิตได้ ก็ต้องรู้ก่อนว่าในเด็กแรกเกิดในระบบการหายใจของเขามันยังมันยังไม่เหมือนเราเรานะคะคือการหายใจทางจมูกเขาก็ยังทำได้ไม่ดีเพราะว่ารูจมูกเขายังเล็กถูกไหมคะการที่จะหายใจเฮือกเฮือกทางปากเขาก็ยังทำได้ไม่เหมือนเราที่โตแล้วเพราะว่าเขาเรียกว่าระบบประสาทอะไรของเขามันยังพัฒนาไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นนะคะในกรณีเด็กแรกเกิดโดยเฉพาะเด็กแรกเกิดหกเดือนเนี่ยหกเดือนแรกที่เขายังไม่ได้รับวัคซีนครบอ่ะเขายังไม่มีภูมิคุ้มกันของไอกรนอยู่ละเพราะฉะนั้นถ้าหากบังเอิญว่านะคะเด็กเป็นแน่นอนว่าอันตรายสูงสุดเลย เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของวัคซีนไอกรนเนี่ยเขาก็เลยมีการรณรงค์ให้มีการฉีดในคนท้องซึ่งประโยชน์ตรงนี้ประโยชน์สูงสุดที่หมอเด็กต้องการนะคะคือเขาอยากจะให้เด็กแรกเกิดอะมีภูมิคุ้มกันกับไอกรนอืมซึ่งถามว่าแล้ววัคซีนไอกรนเนี่ยมันต้องฉีดตอนไหน ถึงจะมีภูมิจากแม่สู่ลูกได้คำแนะนำก็คือต้องฉีดในช่วงระหว่างยี่สิบเจ็ดสัปดาห์ขึ้นไปก็คือเป็นช่วงรอยต่อที่จะเข้าสู่ไตรมาสสามนะคะก็คือตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดสัปดาห์ไม่เกินสามสิบห้าสัปดาห์เพราะว่ามันต้องใช้เวลาคือหลังจากแม่ได้รับวัคซีนปุ๊บแม่มีภูมิภูมิตัวนี้ถึงจะส่งไปที่เด็กแล้วเด็กก็จะมีภูมินะตอนแรกเกิดอันนั้นคือได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ แต่ว่าเนื่องจากวัคซีนไอกรนที่เป็นวัคซีนเดี่ยวๆอ่ะ ปัจจุบันนี้จริงๆมีแล้วนะคะแต่ก่อนหน้านี้คือมันไม่มี ก่อนหน้านี้คือมันมีแค่วัคซีนที่เป็นวัคซีนรวมคือรวมคอตีบไอกรนและบาดทะยักคือมันเป็นวัคซีนรวมซึ่งวัคซีนรวมตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีในรัฐบาลไม่มีค่ะคือเป็นวัคซีนที่เราต้องชำระเงินเองนะคะเพราะฉะนั้นวัคซีนตัวนี้ก็เลยมาแนะนำให้ฉีดในช่วงของรอยต่อระหว่างไตรมาสสองไตรมาสสามก็คือช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สัปดาห์นั่นเองแต่ว่าปัจจุบันนะคะโชคดีมากๆเพราะว่า เทคโนโลยีทางการแพทย์มันมีการพัฒนาตลอดนะคะ ปัจจุบันนี้จริงๆมีวัคซีนที่เป็นไอกรนอย่างเดียวนะคะ ฉีดได้แล้วนะคะ คือมีผลิตละ แล้วก็สามารถใช้ได้ ก็จะแนะนำให้ฉีดในช่วงของไตรมาสสองต่อไตรมาสสามเหมือนกัน เพื่อให้เกิดภูมิในคุณแม่ เราก็จะได้ส่งภูมินี้ไปที่เด็กแรกเกิดนะคะ แต่ว่าก็เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนสามโรคนะคะ หรือเป็นวัคซีนไอกรนตัวเดียวก็ตามเนี่ย เป็นวัคซีนที่ยังต้องชำระเงินเองอยู่นะคะ คือไม่ได้มีใช้ในสถานบริการของรัฐนะคะ อืม ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดนะคะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนนะคะ ซึ่งนะคะ การใช้วัคซีนตัวนี้เรื่องของไอกรนเนี่ย ถามว่าคุณหมอสูทุกคนนะคะ จะใช้ไหม คืออันนี้หมอก็ต้องบอกก่อนว่า ก็ขึ้นกับดุลพินิจของคุณหมอที่ดูแลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าข้อมูลตัวนี้มันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างใหม่ แล้วมันก็เป็นคำแนะนำที่เพิ่งจะมีในช่วงของไม่เกินห้าปีที่แนะนำให้มีการฉีดวัคซีนตัวนี้ เพราะฉะนั้นการใช้วัคซีนก็คือยังอยู่ใน เรียกว่ายังอยู่ในขอบเขตที่จำกัดในกลุ่มหมอที่มีข้อมูล แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์นะคะ คุณหมอก็จะแนะนำให้คุณแม่ฉีดวัคซีนตัวนี้เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ เรื่องของ side effect แล้วกันเนาะ side effect หรืออาการข้างเคียงจากวัคซีนพวกนี้ทั้งหมดบอกเลยว่ามันมีอย่างเดียวที่เด่นๆก็คือเรื่องของการปวด อืม เราจะฉีดที่ต้นแขนนะคะ ก็จะปวดแบบปวดหน่วงๆอะค่ะ ยกแขนลำบากประมาณ สองสาม วัน ทั้งไข้หวัดใหญ่ทั้งบาดทะยักด้วยนะคะ บาดทะยักคอตีบไอกรนตัวเนี้ยมันมันจะเป็นวัคซีนมาด้วยด้วยกันอยู่ละ อาการก็เหมือนกันก็คือมันก็ปวดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไร เป็นวัคซีนที่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดไข้นะคะ มันจะไม่เหมือนวัคซีนในเด็กแรกเกิดนะ ถ้าถ้า